เช้านี้ที่หมอชิด
ค่ะ
อ้าวอีกเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกแล้วเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถจะหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ในขณะนี้นะคะกรณีของคณะทัวร์คณะหนึ่งค่ะพาลูกทัวร์เนี่ยไปเข้าพักที่วัดเขาบันไดอิฐในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ปรากฏอาการอย่างที่เห็นนะคะที่คนในกลุ่มเนี่ยบอกว่าลักษณะคล้ายเหมือนกับถูกผีเข้านะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเขาบันไดอิฐตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะวัยรุ่นหนุ่มสาวที่มากับคณะทัวร์นี้มีอาการคล้ายผีเข้าไม่ได้สติและหมดแรงรวมทั้งหมดเนี่ย3คนเป็นผู้ชาย2คนผู้หญิง1คนหลังจากเข้าไปอาบน้ำภายในห้องน้ำของวัดแล้วก็เกิดอาการดังกล่าวขึ้นนะคะทำให้ทางคณะทัวร์ต้องขอขมากราบไหว้บริเวณหน้าห้องน้ำอาการของบุคคลที่คล้ายกับถูกผีเข้าจึงหายเป็นปกติแล้วก็เดินทางต่อไปได้ค่ะหนึ่งในลูกทัวร์ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าเดินทางกันมาทั้งหมด 60 คนด้วยรถบัสแล้วก็จะเดินทางต่อไปทำบุญที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยมาขอพักอาศัยที่วัดแห่งนี้นอน1คืนก่อนที่จะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้นนะคะทุกคนก็ไปอาบน้ำในห้องน้ำที่อยู่ด้านข้างแล้วก็บริเวณด้านหน้าเตาเผาศพค่ะปรากฏว่าหลังจากออกห้องน้ำมาแล้วเนี่ยมีผู้ชายบางคนวิ่งออกมาบอกว่ามีพญานาคมาบอกนะคะว่าไม่ให้อยู่ที่วัดให้ออกจากวัดไปแล้วก็มีอาการแปลกๆอย่างที่เห็นนี่เองมีเสียงของนักท่องเที่ยวให้ฟังด้วยค่ะ
นี่พอไปจุดธูปบอก สองคนนั้นแล้วที่เด็กที่เป็นก่อนนะมัน ก็ดีแล้วอยู่ข้างบน แต่นี่เขาไปโดนในห้องน้ำอีกเพราะว่า ห้องน้ำด้านนี้ห้องน้ำด้านนี้มันมีเมนอยู่ไหม ใช่ไหม ติดกับเมน
หลังจากนั้นก็มีเด็กอีกคนอายุ10 ขวบซึ่งมาด้วยกันเนี่ยก็มาบอกนะคะว่ามีคนมาแจ้งให้ไปจุดธูปขอขมาไม่เช่นนั้นทุกคนจะไปต่อไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะก็เลยมีการขอขมาแล้วที่สุดเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปได้แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอุปาทานหมู่ด้วยหรือไม่นะคะ
เช้านี้ที่หมอชิด